เฮ้ยเราซื้อแม็กก่อนเม็ก
ฮะ
เราต้องซื้อแม็กก่อน
ไม่ไหน
ยังไม่ได้ปรับปรุงเลย
แมคโดนัลด์
ไม่รู้ไง
แต่ถ้ามีบางคนไม่มีเป็นร้อยไม่รู้เพื่ออะไร
เอาเฮียกูลืมปรับปุ่มโอ้ย
ธนาคาร
กูได้ไหมในใส่เลยปะมันได้ใส่เลยปะ
ใส่ให้เลยไม่มีตังค์5,000 กดไหม
เฮียกูพูดไปไม่ได้อะทำไมกูไม่ได้ว่ากูมีวีนะเว้ย เกมมิ่งก็
ไม่มันต้องรี
อ๋อ
แล้วเราต้องเรียกเขาเรียกเร็วๆเลย
ปะ ปะโรติน
ตรงนี้ ปะครูบอ
คูบอล
ครูบอไม่เรียกเขาไวๆครูบอ
คูบอล
ควาย
อะไรวะไปกดตังค์ก่อนตังค์เหลือ600
กดที่โรงพยาบาลของใครไม่รู้
ปื้ม ผมบอกรหัสไอ้มีอะไรบ้างอะส้มอยากได้ ฝากธนาคารวันละอะไร
50
200 300อาจจะเป็นผ้าคีริ้วขาวทอง
500
500
ฝากกันเท่าไหร่ครับไอเยเสียบ
เนี่ยไอ้วันนี้แม่งเหี้ยจนวะสัตว์เอ้ย
เฮ้ยคุณเซกูไอ้ตลอดมาร้านน้อง ไอ้ตลอดอะไรอ่ะ มึงมาขนาดไหนวะ เฮ้ยไอ้ตันนี่บัว เอส ไอ้ แล้วมันอยู่จะเอา
เฮ้ยตำรวจตั้ง4 คนเลย
เออจะกูไหม
ทำอะไรไม่ได้เลย
เหรอต้องฟาวเหรอเฮ้ยตำรวจน่ะ
ตอนเนี้ย เขต
ไม่ใช่ ไอเป็น ไอ้นี่นะเป็นไอ้ ใครวะตอนนี้ แกคุม UFO
นี่ลองไปลองดูนี่ว่ามันยังไงวะมันยังไงวะเนี่ยฮะไอการที่เราหนีตำรวจเนี่ยยังไงวะ
ไม่ทันหรอก
เขาไล่กันยังไงนะดูดิ หายไปแล้ว ไอ้หายไปแล้ว
เอ้ยทำเถอะเรื่องเยอะเนาะ ไปทำนี่ปะจะได้ไปไวๆกระจกปะ จะได้ไว
ไม่เอา
จะได้มีคอนเทนต์ไง
ไม่เอาไม่เอาเราต้องฆ่าไก่
ฮะ
เราต้องฆ่าไก่
โอ้ย
พาชวนเข้าใกล้ไหมฆ่าไก่ว่าจะได้หาเพื่อนได้หาเพื่อนเพื่อนเยอะตรงนั้นอะ
เข้าใจปะ ไม่มีสักคนเลย
คนเยอะ ไม่อยากมีเพื่อนมาเลย อยากได้เพื่อนเหมือนแบบเพื่อนแบบ
ไอ้เพื่อนเหรอ
เบียวเบียว
ง่ายนิดเดียวมึงต้องเป็นสวก่อนอันดับแรก อันดับสองมึงต้องมี skin
คนโคตรเยอะเม็กดูดิ เงียบเก็บไปกระชาย
เฮ้ยทำคนฟังจบเลย
ทำไปเล่นไปนะ ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ
มันก็ต้องเติมเป่าเติมอะไรก็
ไม่ต้องเติม
เร็วๆนะ
ทำไมเติมทำไม อยากฟาร์มเหรออยากได้ตังค์เหรอซื้อดิ
รถมารับหน่อย
รถ
มารับหน่อย
มารับ
ไม่มารับที่ไก่
มารับที
มารับที
มันจะให้เบาะแสมันจะตรงนี้เลยมันจะ แจ้งมาแล้วจะได้เรื่องไหมตำรวจ
โดนได้ไง
มันอยู่เหรอเฮ้ยมาแล้วป่ะไอ้นี่แหละ เยโด เยตำรวจช่วยได้ไหมวะ
ตำรวจดีนะครับตำรวจดีกันเลย
ว่าเซิร์ฟนี้ตำรวจดีนะครับ
ดีกว่าช่างอีก
ดีกว่าช่างไอ้ช่างไม่ทำ
พวกกูขี่ไปกันมา
ฮะ
พวกกูขี่มา
เจ็ดแล้วเบกไปเดินเนี่ย
เดินรอเลยเดินรอเลยเดินรอเลย
ช้า ช้าไหม โอ้ทางไหนวะกาไก่
นี่
ทางไหนที่นี่
หาออก
ไม่ใช่
เนี่ยเอาเนี่ย
นี่เราต้องไปขายตรงนี้นะ นะขายตรงนี้ขายข้าวไก่อะ เดินไปเดินมานี่มาตามมา
เดินไปขายเหรอ
อืม
มึงบ้าหรือเปล่ามิว
เดินไปขายไหมเดินแค่นี้เองเนี่ยเดิน
ไม่ได้มึงต้องมีรถก่อน
โดดมาเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เอาดีๆนะ อุ้ยเฮ้ย เอาตาย โอ้คุณไม่ตายเอาตาย
มึงตาย
ขอบใจมากคนอีสานบอกเลย นี่บอกมันให้นะ
ขอบไม่อยู่เบาๆขอบคุณครับพี่
ครับพี่
โอเคครับ เล่นในคอมแน่เลยเสียงทำไมมันสะท้อนอย่างวะ
ฮัลโหลครับพี่ครับ ผมขอตังค์หน่อยครับ
โทรไปหาเองนั่นแหละเองอยู่ไหน
ผมขอตังค์5,000ครับ
โอ้ยยัง
ได้ไหมครับผมขอตังค์5,000ครับผมเป็นคนอีสานครับ
อะไรนะ
พี่ครับผมขอตังค์หน่อยครับ
พี่ก็ไม่มีตังค์เลยน้องเอ้ย
มิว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 
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
อืม
ทำไมหมอถึงน่ารักขนาดนี้ครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
ทำไมหมอถึงน่ารักขนาดนี้ครับเนี่ย สภาพอย่างผมนี่ผมสามารถเป็นแฟนหมอได้ไหมครับ
โอ้โห แรง
เฮ้ยผมครับผมพาไปได้ครับ ได้ครับผมไปได้ครับ
รู้กูคิดเป็ดพาไปหาหมอ
ได้ครับผมไปได้ครับ
หมอเบอร์ 14แม่ง
เดี๋ยวมาไม่ดูมา
แค่กลับมาดิ
ขึ้นครับหมอขึ้นครับอันนี้แรงสุดแล้วนะครับ
แรงสุดแล้ว
ยกล้อไม่ขึ้นครับหมอหมอหนักเกินไปเปล่า
หมอหนัก100 โลหมอหนัก100 โลเอง
100 โล
โอ้โห หมอ กินแซ่บเหรอครับ อ๋อนั้นไว้เจอกันนะครับ
ไม่ไปแล้วไปเองแล้ว